สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อฟาเบียนะคะ เป็นเอ่อคุณแม่น้อง Carter ค่ะ Carter สองขวบสิบเดือนค่ะ
More like him developing social skills and like understanding the rules, because he's a good kid. He's just a bit naughty and he doesn't understand like how to follow rules and stuff like that. So that's the main thing, yeah.
ก็คุยกับทางคุณราเชลว่าเออคุณราเชลก็จะถามว่าเด็กอย่าง Carter อย่างเงี้ยค่ะชอบอะไรเป็นพิเศษไหม เขาก็จะแจ้งว่าอย่างที่เนี่ยค่ะที่ เอส บี เอส ใช่ไหมคะเออเขาก็จะเน้นความสนใจของเด็ก โดยเฉพาะอย่างเช่นน้อง Carter ตอนนี้เขาชอบเล่นรถบรรทุกเออเขาก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนที่เอารถบรรทุกเข้ามาให้น้องเล่น จะได้กระตุ้นพัฒนาการเขาด้วย แล้วก็เอ่อเรียนรู้ในสิ่งที่เขาชอบไปในตัว Facility ดู modern ทันสมัยค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า Purifier ในห้องเรียนของน้อง Primary อะค่ะ ผู้ปกครองสามารถเช็คออนไลน์ได้ ซึ่งก็คิดว่าเป็นระบบที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ เพราะเรื่องความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพของเด็กก็สำคัญเหมือนกัน